กลับมาที่สนามยามากาฮานาสกะนะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีครับ บีจีปทุมนะครับจะพบกับโปลิศเทโรครับ ครึ่งแรกเริ่มครับ เทโรวางบอลยาวมายังติดอยู่ที่ทางด้าน อนุกูลนะครับบอลไป สกิดมาเข้าทางของบีจีครับย้อนขึ้นมาจ่ายย้อนขึ้นหลังเพื่อนแต่บอลยังถูกติดอยู่หน้ากรอบเขตโทษของเทโร ชินภัทรยกออกมาจังหวะเติมมาแล้วครับได้หลุดไปแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำแล้วครับ จังหวะเติมมาของพัสกรอภิวันศิริวัฒน์ครับ แล้วก็ยิงเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับขึ้นนำเร็วครับบีจี ดูจังหวะนี้ครับชินภัทรเห็นแล้วก็ จ่ายต่อมาแล้วถึงบอลก่อนนะครับอภิวัน พัสกรอภิวันนะครับ ถึงบอลก่อนแล้วมีเวลาเลือกครับแล้วเจ้าตัว ยิงเสียบเสาเข้าไปเลย 1-0 ครับเอาเลยครับหลังจากนี้ เกมน่าจะเปิดมากกว่าเดิมนะครับประตูแรกมาแล้วนะครับ ดูเตะมุมบ้างครับ เปิดสายลูกนี้ได้มงชนคานซ้ำได้ไหมโอ้ชนคานอีกแล้วครับโอ้โห แม่ โอกาสทองลอยไปเลยครับบีจี บอลเปิดยาวขึ้นมาของทรงวบ กาทอง เอาแล้วจังหวะนี้วรัตนันถึงแล้วจ่ายต่อไปข้างหน้าให้อภิรักษ์ถึงก่อนอภิรักษ์โล่งๆแล้วครับได้หรือเปล่าอภิรักษ์ 2-0 ครับโอ้โห คือ เจ้าตัวก็ไม่ได้ตวัดยิงตั้งแต่หนแรกนะครับเอาชัวร์ดีกว่าครับแล้วก็เป็นประตูที่พาทีมบีจีขยับนำเป็น 2-0 ครับอภิรักษ์สาลี ดูจังหวะนี้ครับมงสกัดแล้วก็ผิดเหลี่ยมไปเข้าทางของวรัตนันท์ชาตะกัวนะครับควบมาแล้วก็จ่ายต่อให้กับทางด้าน อภิรักษ์สาลีนะครับถึงบอลก่อนแล้วก็แตะบอลหนีศัตรูแล้วก็ผู้เล่นของเทโรก่อนจะ เลี้ยงเข้าไปเอาชัวร์ครับภาสกรจะจ่ายจังหวะเดียวให้กับ ทางด้านสุภกรครับแต่ก็ถูกแย่งมา บอลเปิดยาวเข้าไปรู้จังหวะเอ้าแล้วก็พยายามจะ คืออนุกูลนี่อ่านจังหวะซ้อนแล้วนะครับ แล้วจังหวะหลุดเข้าไปในกรอบโทษอีกครั้งหนึ่งได้ซัดแล้วนี่ติดเซฟครับโอ้โห จังหวะยิงของสุภกรนุชนาถครับ พาคินกับภูเบศ แม่สองตัวแสบในเกมรุกนะครับร่างเล็กแต่ มีความคล่องตัวเปิดเข้ามาในกรอบโทษคนนี้ช่วยกันสกัดป้องกันได้ครับพาคิน ย้อนมาที่เชียดม ให้มาที่ภูเบศครับภูเบศ ดึงหนีทำได้สวยภูเบศ จ่ายต่อมาชิโร่สุดปลายเท้า แล้วป้ายต่อที่ภาคินเปิดจังหวะเดียวเลยยังติดโบกมันก็โอ้โหโบกไม่ดีแล้วแปลงติดเซฟครับซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โอกาสทองของโปลิศเทโรครับ ย้อนมาที่ทางด้าน จากเพชรจ่ายไปจังหวะนี้โอ้โหสุดท้ายยังถูกแย่มาได้ครับภาคินเก็บได้ภาคินมองภาคินเปิดกึ่งยิงกึ่งโยนไปที่เสาแรกต้องพบรับไม่อยู่แล้วสุดท้ายโอ้โห เป็นประตูไล่คืนมาของโปลิศเทโรครับ รับหลุดแล้วเนี่ยครับ จังหวะที่ดนุสรณ์เนี่ย โฉบเข้าไปแล้ว บอลมันเหมือนกระโดนมาโดนมือดนุสรณ์ในผู้สินไม่ได้เป่าเลยครับ แล้วจังหวะนี้เทโรยังได้ครองบอลต่อครับ จากเพชรเปิดมาทะลุมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงติดเซฟครับโอ้โหหนนี้เป็นเซฟของ ทรงภพครับ ดนุสรณ์เปิดโค้งไปลูกนี้ โอ้โห ยังไม่เผลอครับ จ่ายต่อมาให้กับทางด้านดนุสรณ์ป้ายมาจังหวะจะป้ายต่อให้เพื่อนอีกทีนึงบอลได้กลับไปโทษจังหวะนี้ยังแย่งกันแล้วพุทธศิลป์ ยกมือให้เล่นลุกขึ้นมาเล่นต่อนะครับ เปิดมาหนนี้ มองผมโอ้โหเข้าไปเลยครับแม่ กลายว่าเป็นโปลิศเทโรครับมาทวงประตูตีเสมอได้สำเร็จครับจังหวะของดนุสรณ์บุญญาลัยครับ โอ้โหเปิดมาลูกนี้ เหมือนจะ แรงเกินไปครับแต่วิถีบอลนี่ยังเข้ากรอบแล้วก็ผ่านกันเหมือนกันของทรงภพ เข้าไปครับ2-2ครับ ดูกันอีกครั้งครับ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โห ไปเช็คคานครับโอ้โหคือ จังหวะบอลนี่ต้องถือว่า พอเหมาะพอเจาะมากนะครับ2-2ครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมการแข่งขันครับ บีจีปทุมเสมอกับโปลิศเทโรไป2-2นะครับแล้วก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ